สวัสดีครับ มาพบกับผม Pangpon Said อีกเช่นเคยนะครับ ช่องที่จะพาซีรีส์จีน ญี่ปุ่น หรืออื่นๆนะครับ มาให้เพื่อนๆเนี่ยรู้จักแล้วก็มาพูดคุยกันนะครับผมถ้าอยากให้พูดถึงซีรีส์เรื่องไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาข้างใต้ได้นะครับ แต่ขอเป็นเรื่องใหม่ๆนิดนึงนะ เพราะว่าถ้าตามไปดูย้อนหลังเนี่ยน่าจะดูไม่ค่อยทัน ก็ก่อนที่จะไปดูเรื่องย่อกับตัวอย่างนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เรื่องนี้นะครับก็นำแสดงโดย LinYi นะครับจาก Put Your Head on My Shoulder และหลินหลงสาวน้อยพลังเซียนนะครับ แล้วก็และสวีหลูนะครับผมจาก Sunshine of My Life ครับรักกันเมื่อวันฟ้าใส ประเภทของซีรีส์นะครับก็จะเป็นประเภท musical นะครับ comedy โรแมนติกนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาคุยเรื่องย่อกันนะครับ
学姐，我喜欢你很久了。
มันเป็นเรื่องรักรุ่นพี่
他叫陆景，年纪比我小，但是他很温暖。
น่ารัก
我喜欢他看我的时候，眼里满满的爱意。我喜欢他蓬勃的气息，他莽莽撞撞闯进我的生活，想把所有好的、甜蜜的都给我。
My God
这一周，如果谁偷偷忍不住去看对方的话，谁就输了。
那能打电话吗？
不能。
发微信呢？不能。
อืม
想我的时候不用太逞强，早点认输也没关系的。
因为我想你了呀。
My God
可是我想见你了。
爱死你了！
爱情本来就是简单又美好的，既然它来了，
จูบเยอะมากขนลุกเลย
就享受它好不好？陆景，你恋爱了？学姐，学姐。
你就是一个小弟弟，
ผู้ชาย
弟弟也不是没有好处，
โอ้โห
别嫌人家小，永远对你好。长得真好看。
我不穿不要看，毕竟身强体壮。
跟姐姐比，你套路还是少了点。
哇，学姐果然是又美又甜。
小弟弟就是好。
学姐，我想，
我想什么呢？我们之间关系很很纯洁的。这小学弟呀，真甜。
อืม
因为学弟热血沸腾。
อือหือ <laughs> My God หลังจากดูจบแล้วเป็นไงบ้างครับ คือส่วนตัวชอบนะ ชอบแบบว่าความลุคของพระเอกอะที่แบบเข้าหานางเอกอะไรเงี้ย ดูแบบว่า ดูเป็นรักต่างวัยที่แบบเป็นคอนเซปต์ที่แบบดีโอเค เดี๋ยวเรามาลองดูเรื่องย่อกันนะครับ ก็คือเป็นเรื่องราวของวัยรุ่นหนุ่มสาวครับ ที่มีความฝันของสาวนักร้องนะครับ อย่างเลี่ยงเฉินนะครับ ซึ่งเป็นนางเอก และหนุ่มเอกคอมพิวเตอร์ชั้นปีที่สี่ อย่างลู่จิงนะครับ ที่เป็นพระเอกที่ศึกษาเกี่ยวกับ Big Data นะครับ ก็เป็นพวกแบบว่าข้อมูลที่มันมันเยอะมหาศาลอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โดยทั้งสองคนนะครับ ก็คือมีความโดดเด่น มีความเปล่งประกายมากๆในสาขาของตนเอง ก็คืออย่างตัวเลี่ยงเฉินเนี่ยก็คือมีแบบเสียงที่บริสุทธิ์ไม่แน่ไม่แน่ใจว่าเป็นนักร้องหรือว่าเป็นนักดนตรีนะ เพราะว่าตัวโปสเตอร์เนี่ยมีการเล่นดนตรีด้วยเนาะ แล้วก็มีความมุ่งมั่นที่จะเอาเพลงออกมาสู่ผู้ชมของเธอ ส่วนลู่จิงนะครับก็คือเป็นผู้รักการใช้คอมพิวเตอร์ในการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆนะครับ ได้รับการยอมรับอย่างสูงในผลงานของเขาในการศึกษาพฤติกรรมที่ซับซ้อนของมนุษย์ด้วยนะครับโดยลู่ชิงนะครับเป็นเกมเมอร์ยอดนิยมนะครับและยังเป็นแฟนตัวยงของเลี่ยงเฉินด้วย ซึ่งเป็นรุ่นน้องที่โรงเรียนด้วยอ่าคนสองคนนี้เดิมอ่ะคือเป็นคนแปลกหน้ากัน แล้วก็ไล่ตามความฝันของตัวเอง แต่ว่าทั้งสองคนเนี่ยก็กลับข้ามเส้นทางแล้วก็มาเจอกันนะครับ แล้วก็ค่อยๆรู้จักใกล้ชิดกัน แล้วก็ไว้ใจกัน อันนี้ก็คือเป็นเรื่องย่อของเรื่องนี้อ่ะเป็นไงกันบ้างครับกับเรื่องย่อของฉากรักวัยฝันนะครับ Love Scenery ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ก็สามารถดูได้วันนี้ตอนหนึ่งทุ่มที่แอป วี ที วี Thailand นะครับ แล้วก็ตัวของตอนเนี่ยมีทั้งหมด สามสิบห้า ตอน ความยาวก็น่าจะประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ก็จบแล้วครับกับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน เดี๋ยวขออนุญาตไปดูตัวเต็มก่อนนะครับ สวัสดีครับ